พรุ่งนี้ไปปั่นอีกเปล่า ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงอธิบายดิ
มันเป็นยังไงเล่าประสบการณ์ให้เราฟังหน่อย
มันเป็นยังไง
ปั่นไม่ไปเลยอะ
เหรอ
มันปั่นไม่ไป
ทำไมมันถึงปั่นไม่ไปอ่ะบอสอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเองเลยอะ
มันเองซวยทำไมอ่ะ รถหรือคนเองซวยอ่ะ
รถคน
บอลอะ
คนไงคนมันเฮงซวยอ๋อโกรธคนโกรธคนคนมันเฮงซวย
คน
มือรถด้วย
รถด้วย
รถมันดีนะ LA นะ
ไม่เอา
101เลยนะ
มันเหนื่อยคนมันเฮงซวยอ่ะมันไม่
แล้วไม่ต้องร้องไห้อ่ะ
โอ้ยตายแล้วลูกพอแล้ว
ฮีโร่ก็ตายปั่นอย่างเงี้ย
ฮีโร่ก็ตาย
โอ้ยตายตายตาย
ฮีโร่เขาไม่ปั่นจักรยานหรอฮีโร่อะ
อายว่ะลูก
เจอคนนั้นไปไม่ไหวหรอกฮีโร่อะฮีโร่ก็
แล้วเป็นไงมั่ง แล้วเป็นไงมั่งไหนอธิบายดิร่างกายเป็นไงมั่ง
ขยับไม่ได้แล้ว
อุ้มเลยพ่ออุ้มขึ้นเลยพาลูกไปทรมานพ่อ พาลูกอุ้มขึ้นไปเลย เดินไม่ไหวแล้ว
ร่างกายเป็นไงนะอธิบายหน่อยดิ
มันขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้แล้วตายแล้ว
โอ้โหตายแล้ว